สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาเที่ยวกันที่ วัดเขาช่องลม รอบนี้เรามากันรอบที่ 3 วันนี้นะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายน 2566 นะครับ เรามารอบที่ 3 ไปเราไปดูกันว่าข้างในเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ดูครับ คนเยอะมากวันอาทิตย์นี้ คนเต็มเลย ไปดูข้างบนดีกว่า ตลาด คนเยอะมาก รอบนี้มาศาลาขึ้นโครงขึ้นคานเรียบร้อย
อีกครั้งนะคะท่านใดที่ทำ นาฬิกาหล่นหายนะคะ
นี่ขึ้นโครงเรียบร้อย
การนะคะ
ดูจำนวน
นาฬิกาตกหายมา
รถนะครับโอ้โห
เอามาติดได้เลยลูกสาวลูกชายเนี่ยคนละ
รถเยอะเหมือนเดิม
บาทหน่อยนึง
เยอะเหมือนเดิมเยอะเหมือนเดิม
สาธุสาธุจ้าสาธุสาธุขอให้โชค
นอกจากรถเยอะแล้ว
เล็กคนละน้อยตามกำลังทรัพย์ตามกำลัง
หวยรัฐบาลก็ยังเยอะเหมือนเดิม ไปดู
เวลาติดลอยนึงเนี่ยเราสติ๊กเกอร์ไปสองใบ ติดได้เลยนะติดได้เลยจ้าทำบุญร่วมกันเนาะตรงนี้เราจะถูกปัจจัยที่ท่านได้เอาไปขอกัน สาธุสาธุขอให้โชคดีจ้า
เหมือนเดิมนะครับ มาเนี่ยเข้าแถวให้ได้ก่อน เข้าแถวบูชาดอกไม้ธูปเทียนให้เรียบร้อยนะครับ
สาธุชนลูกหลานที่เดินทางมา
แล้วเราต้องเข้าไปกราบไหว้สักการะด้านใน
สักการะบูชาขอโชคขอพรจากท่านท้าวเวสสุวรรณขออนุโมทนาสาธุจ้าติดกันได้เลยจ้า
ไป
ร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้เราจะนำซึ่งจตุปัจจัยที่ท่านได้ช่วยกันไปสร้างห้องน้ำ เพราะห้องน้ำเรานั้นไม่เพียงพอเนาะไม่เพียงพอที่จะต้อนรับ สายทานสาธุชนที่เดินทางมาสักการะบูชาขอโชคขอพรจากท่านท้าวเวสสุวรรณท่านพ่อทองล้นเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นก็ได้ประกาศเชิญตรงนี้เนาะบอกกับสายทานสาธุชนที่เดินทางมา มีโอกาสมาร่วมด้วยช่วยกันคนละแบงค์คนละใบ
โอ้ย
ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา
มารอบนี้แถวสั้นมาก แถวสั้นบูชาได้เลย
สาธุชนคนใจดีที่
เรายังไม่มีทอนก็คือเราต้องใส่ให้ครบทีเดียวเลย
มีโอกาสในช่วงของเวลานี้
ในส่วนของดอกไม้ชุดละ 99 บาท
ร่ำรวยตลอดปี
99 บาทพอหลังจากนั้น มารอบนี้เราจะเอาประทัดมาด้วย เราจะใช้ประทัดดูก่อนว่าจะเอากี่นัด พี่พัดเอากี่นัดนะ
599
5,000
2,000 2,000 2,599ยกไปทั้งถาดแบบนี้ค่ะ ใช้ใส่ตู้ค่ะ ถ้าไม่พอไปแลกมานะคะ
กี่นัด รอบนี้เรามา 2,000 นัด อ่ะ แบตเตอรี่ รอบนี้มีดอกไม้สดด้วย
คะในส่วนของโต๊ะเขียนชื่อสกุลนั้นจะอยู่ด้านหน้าป้ายไวนิลนะคะ แล้วก็ส่วนตรงกลางหน้าตู้ไปรษณีย์ค่ะ ท่านสามารถขึ้นมาด้านนี้ได้นะคะ เช่าฐานแล้วขึ้นมาได้เลยค่ะ ชุดประทัดจะอยู่ด้านบนนะคะท่านสามารถมาเช่าด้านบนได้นะคะ
มารอบนี้ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ ที่วัดมี
ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะตอนนี้เราได้เปิดละอองน้ำขึ้นเป็นละอองฝอยนะคะ
สเปรย์ให้ด้วย
เพื่อระบายความร้อนนะก็จะมีน้ำหยดเป็นบางครั้งสำหรับด้านหน้าหรือตรงกลางนะคะขอให้ท่านเขียนชื่อสกุลอยู่
เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ เราได้เขียนชื่ออะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณทรงราหูนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงไปดูกัน
อายุวันโนสุขังพลังให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดหนี้หมดสินให้มีกินมีใช้ ให้ร่ำรวยตลอดปีมั่งมีตลอดไปอุเยอเยอุมาปสานะชานิติปฏิทิราภา
ท้าวเวสสุวรรณทรงราหู ท่านทองล้นนะครับ คนเยอะมาก ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธนะกาโม ละเพทนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณัง สุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขคันทัพพภูลิโต เวสสะ ภุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ สาธุให้รวยให้รวย เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปจุดประทัดกัน
ให้ร่ำรวยตลอดปีดีตลอดไปอุเยอาเยวากสานาจาริติปฏิทิราภาพสันนจิตตาสัทธาโหนติปิยังมามาร่ำรวยตลอดปีมั่งมีตลอดไปอุเยอาเยวากสานาจาริติปฏิทิราภาพสันนจิตตาสัทธาโหนติปิยังมามาขอให้รวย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 ตลอดปีดีตลอดไปสาธุรวยตลอดปีดีตลอดกาลเทินสาธุอายุวันโนสุขังพลังเด้อชื่นใจจ้ารวยนะลูกนะ สาธุจ้ารวยเด้อ
เขาใช้ได้เดือนเดียว <laughs> พระตกใจ เขาบอกหนูใช้ได้เดือนเดียวเองเขาก็ร้องขอร้องมาบอกยอดที่หลัง
ดูครับผมศรัทธาของคนที่มาถวายประทัดนะครับ
ขอร้องเดือนเดียวเราตกใจ
โอ้เยอะมาก
เราอยู่ได้ตั้งเป็น10 ปีนะ
นี่แค่ในส่วนของคนที่เขาไม่รับกลับนะฮะ
ทั้งปี
บางคนเนี่ยจุดเสร็จเขาก็จะเอา
ยะถ
เลขมงคลตัวนี้กลับไปด้วยนะฮะ
วาริวหาปุราปาริปุเรนติ
ทีนี้ตาเราแล้ว พันเลขอะไรวะ โอ้ โอ้33992เรามาดู เตาไฟที่ควันไม่เคยหยุดหลังจากที่ทุกคนด้วยแรงศรัทธานะครับ ควันไม่ดับเลย
ขออนุญาตตัดเสียงออกนะครับ เพราะว่าเนื่องจากการจุดประทัดเนี่ยจะเกิดเสียงดังครับ
ชัดทุกดอก วิ่งเลย
เอ้ยลืมกดถ่าย ยืนแอค
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปดูข้างบนเหมือนเดิม ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมั่งเนาะ หลังจากออกจาก
สาธุสาธุเอาไปติดโทรศัพท์ด้วยสาธุสาธุอายุ 30 ร้อยนึงมา
ด้านนี้นะครับที่ไหว้ท้าวทองล้นไปทางด้าน
ที่พ่อนี่แจกเบิดเลยวันนี้อันนี้ร้อยนึงเนี่ยมาดูได้เลยในประเทศไทยนี่มีหนึ่งเดียวเท่านั้นนำมาดูได้เลยถ้าไม่เชื่อนะเอาไปดูได้เนี่ยลงเฟซได้เลยลงไลน์ได้เลยนะท่านท้าวเวสสุวรรณที่รูปลักษณ์รูปทรงอย่างนี้สถาปัตยกรรมอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วจ้า
ซ้ายมือ เพื่อไป ขึ้นบนเขานะป้าย ด้านนี้จะเป็น
เอาติดได้ลูกสาวติดแล้วก็มาหาให้ก็ได้ง่ายดี
ลอตเตอรี่ซะเยอะนะครับ
สาธุสาธุอายุวัณโณสุขังพ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราพาทุกท่านขึ้นไปเที่ยวบนยอดเขากัน ไป ก็วันนี้มาไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ไปขึ้นเขากันต่อ ในส่วนทางขึ้น ค่อนข้างแคบนะครับ ถ้าทำได้นะครับ ลงอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า เราได้ไม่สวนกับคนที่ขึ้นมา เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะครับ ส่วนทางลงลงไหน เดี๋ยวผมพาไปดูไป ถึงแล้ว ได้เหนื่อยเลย ไปเดี๋ยวผมพาไปดู จุดสูงสุดของเขา ด้านนี้จะเป็นพระสันเพชรจักรพรรดิสุวรรณบรรพตบริลักษ์นะครับ พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่บนเขา วัดเขาช่องลมนะครับ หลวงพ่อทองสำเร็จ
ถ้าตัวเองนั่งนั้นมาบังต้นไม้เอาต้นไม้จะบังพาพอดีเลย เอามาลองดูอีกรูปนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเป็นไง
ลงมาจากหลวงพ่อทองสำเร็จก็จะเป็น พระพุทธบาท บันไดนี่ขุดจากหินแท้นะเนี่ย
มาเขาเดี๋ยวมาเห็นลงท่านเอ้า เขาเดี๋ยวมาเห็นลงท่านแล้วรอนที่หนึ่งอยู่กับยายแล้วลูก คู่หนึ่งแล้ว เอาเรียนหาเจอกันเด้อ
มองหมดเลย
ถ่ายหน้า ถ่ายใกล้ๆ
มองไม่เห็นเหรียญนะดิ
จากครั้งที่แล้วที่เรามาเนาะ ตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จน่าจะเอาไว้บรรจุ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ด้านบน เหมือนเขาเตรียมไว้เพื่อบรรจุเพื่อรอบรรจุ ภาษาลีลิกธาตุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่คือ พระธาตุเจดีย์จอมไตรนะครับ สาธุสาธุร่ำรวยนะครับร่ำรวย แล้วก็นอกเหนือจาก พระธาตุนะครับ วันนี้ที่เรามา สิ่งที่ต่างจากครั้งที่แล้วคือตรงนี้ มีสิ่งปลูกสร้างเกิดขึ้น ด้านข้างรอยพระพุทธบาทนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเอาไว้รองรับอะไรนะครับ หรือว่าทางวัดกำลังสร้างอะไร อันนี้ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ หลายๆ อย่างที่จากครั้งที่แล้วที่เรามานะครับ มีการพัฒนาไปเยอะ แล้วก็ จากครั้งที่แล้ว ครั้งแรกที่เรามาคนเยอะมาก เข้าไม่ถึงเลยแถวยาวเหยียด พอมาอีกครั้งหนึ่งก็แถวสั้นลง มาวันนี้นะครับ ต่อแถวน้อยมาก คือสามารถเข้าไปบูชา ดอกไม้ธูปเทียนได้เลย แล้วก็บูชาประทัดได้เลยนะครับ ดอกไม้ก็ชุดละ 99 บาท แล้วก็จะมีดอกกุหลาบที่เป็นดอกกุหลาบจริงนะครับ มีมาให้เลือกได้เลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของคนที่บนหรือแก้บนหรือต้องการจุดประทัดอะไรเนี่ย ก็บูชาประทัดได้เลย แต่เราจะพาไปดูว่า เราจะลงฝั่งไหนเพื่อไม่ให้คนที่ขึ้นมาเนี่ย สวนทางกัน เพราะทางขึ้นอ่ะค่อนข้างแคบนะครับ อันตราย นี่ครับ ตะกี้นี้เรามาจากทางด้านนี้ เราขึ้นเขาจากมาทางด้านนี้นะครับพอเราเดินเที่ยวบนเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ออกทาง ข้างหน้าทีหนึ่ง นี่ตรงนี้คือทาง ลงนะครับทางลงเขาวิวสวยนะ ผมว่าวิวสวยวิวสวย แล้วก็ก่อนกลับก็นี่เลย ในวิหารนี้นะครับมี ก็ในส่วนที่ เสี่ยงเซียมซีมา ได้ เลขที่15ได้เลขที่15นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู แต่ตอนนี้เขาทำเป็นถนนนะผมไม่แน่ใจว่าจะลงทางด้านนี้ได้ไหม นะครับแต่เดี๋ยวผมจะลองลงทางด้านนี้ดู นี่จะมีรถขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ เดินลงด้านนี้ จะได้ไม่สวนกับท่านที่ขึ้นมาด้านหน้าเขานะครับเผื่อบางทีเป็นอันตรายเนาะเดินสวนกันแล้วก็ทางค่อนข้างคับแคบนิดนึง ก็ถ้าทำได้ลงด้านนี้ดีกว่า เผื่อคนที่เขาขึ้นมาเขาจะได้สะดวกกว่านี้แล้วก็ไม่ได้อันตรายมากนะครับเดินสวนกันในทางแคบ ส่วนวันนี้นะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านทั้งหลายนะครับจงประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับแล้วก็มีความสุขร่ำรวยเงินทองทุกสิ่งที่สมหวังนะครับทุกสิ่งที่หวังไว้ขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ เดินลงกัน อยากรู้ว่าวิวมันดีไหมแล้วก็อยากรู้ว่าลงเนี่ยมันปลอดภัยหรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องทดลองลงก่อนที่จะให้ทุกท่านลงมานะ ก็ มีหลายทางให้เดินอยู่ โอ้หลายทางแทบไม่มีนะครับแต่ก็ไม่มีรถขึ้นลงเยอะนะ วิวด้านข้างก็โอเคใช้ได้เลยไปเดี๋ยวผมพาไปดูว่า มันปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ เป็นการชมวิวไปด้วยนะผมมองว่าโอเคนะ ไม่ได้อันตรายเท่าที่คิดไปดูกันเลยวิวด้านข้างเป็นยังไง ผมว่าบรรยากาศดีนะ บรรยากาศดีเลยแหละ แต่มีรถขึ้นลงอยู่นะค่อนข้างอันตรายนิดนึง แต่รถไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าถามความรู้สึกผมนะ ที่ผมมาวัดเขาช่องลมเนี่ยรอบนี้รอบที่3ผมว่าเดินลงทางนี้ดีกว่า มันอาจจะ ร้อนนิดนึงแล้วก็อาจจะมีรถสวนอาจจะเกิดอันตรายนะครับแต่ก็ระมัดระวังในทางเดินลงนะครับเพราะว่าในความคิดผมนะ ตรงทางขึ้นหน้าเขาอ่ะมันเป็นช่องทางบันได ที่แคบนิดนึง แล้วก็ค่อนข้างสูงเมื่อยล้าแน่นอนขึ้นมา เผื่อจะชนกันหกล้มลื่นไถลนะครับ ผมว่าถ้า ลงด้านนี้ได้ก็โอเคนะไม่ได้ติดอะไรมากเพราะว่าพอเราลงไปเนี่ยเราเจอท่านท้าวทองล้นเลยอยู่ทางด้านขวามือ นะครับ ลงได้เลย แล้วก็ในส่วนของทางวัดนะ มาครั้งนี้เหมือนกันเลย ผมพาลงด้านนี้เหมือนกันแต่ครั้งที่แล้วยังไม่มีอันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรเป็นรั้วหรือเปล่า หรือว่าเป็นอะไรนะน่าจะเป็นรั้ว ลงมาแล้วครับ ครั้งที่แล้วมีคนลงเป็นเพื่อนครั้งนี้มาครั้งนี้ลงคนเดียว แต่ ได้ CMC ใบนี้โคตรดีเลย เจอกันไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สรุปให้ฟังคร่าวๆเลยดีกว่า ลงทางนี้นะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับลงทางนี้ปลอดภัยแน่นอนแล้วก็ สะดวกด้วยนะครับ ไม่ต้องเบียดใครแล้วลงมาแล้วก็เจอท่านท้าวทองล้นเลยบรรยากาศดี อยากให้ลงฝั่งนี้ดูบรรยากาศสิ นะ บรรยากาศดีนะไม่ใช่ว่าเราต้องเดินสวนอย่างน้อยเราได้ชมวิวตรงทางลงบ้างนะครับเราได้ไม่ต้องสวนกับคนที่เขาขึ้นไปเผื่อสะกิดกัน คนเยอะอะไรเงี้ยเผื่อไปเจอผู้เฒ่าผู้แก่ นะครับคนแก่คนชราจะได้เดินขึ้นง่ายๆสะดวกสะดวก ก็ ท้ายนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยว วัดเขาช่องลมนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปเราจะไปที่ไหนนั้นนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับแล้วเดี๋ยว ผมพาไปเที่ยวให้ดูไป